One, two, three.
ยินดีต้อนรับสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านณที่นี้ครับเข้าสู่งานแถลงข่าวโครงการเรื่องเล่าจากสวนสัตว์อย่างเป็นทางการครับสวัสดีครับและแน่นอนครับว่าผู้ที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้เกิดโครงการดีๆแบบนี้ไม่ใช่ใครครับแต่เป็นท่าน ซี อี โอ สัญชัยจุลมนผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์เรียนเชิญท่านขึ้นมาพูดคุยกับเราบนเวทีนะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยครับ ขอเรียนถามท่านสัญชัยหน่อยครับว่าโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยอยากทราบว่าโครงการเรื่องเล่าจากสวนสัตว์นี้มันมีที่มาที่ไปไงครับ
ก็นะครับสวนสัตว์เองก็เป็นตำนานนะครับเป็นตำนานเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่ห้า
ครับ
นะครับเป็นผู้ก่อตั้ง นะครับ แล้วก็ให้ทำให้มีสวนสัตว์ นะฮะต่อเนื่องยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ
นะครับ องค์การสวนสัตว์นะครับ ดูแลสวนสัตว์ทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะนะฮะที่เรานั่งอยู่ที่นี่คือนะครับเป็นส่วนหนึ่งของสวนสัตว์ดุสิต
ครับ
นะครับ มีเรื่องสืบเนื่องยาวนานมาก็เจ็ดสิบห้าปีแล้ว
ครับ
ในวาระโอกาสนะครับเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบเจ็ดสิบห้าปีสวนสัตว์ไทย
ครับ
นะครับวันนี้ก็เป็นที่มาของนะครับตำนานสวนสัตว์
ครับ
เรื่องเล่าเกี่ยวกับสวนสัตว์
อืม
หลายคนนะครับทั้งผู้สื่อข่าวนะครับแล้วก็นะครับน้องๆทั้งหลายแฟนคลับพี่บอย
<laughs>
นะครับที่อยู่ที่นี่อาจจะ เป็นผลผลิตนะครับ เกิดจากเกิดขึ้นจากสวนสัตว์ก็ได้รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับอาจจะมาพบรักกันใน
ใช่
สวนสัตว์
ใช่สมัยก่อนนี่เขามาพบรักกันมานัดกันมาเที่ยวกันมาเดทกันที่นี่
นะครับ นะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับสวนสัตว์เองก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองรวมทั้งเด็กๆน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็ยังมาเที่ยวสวนสัตว์กัน
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ก็มาเพื่อเป็นการตอกย้ำนะครับความเป็นสวนสัตว์
ครับ
นะครับ
ในตำนาน
ว่าสวนสัตว์นี้ยังเป็นนะครับสถานที่พักผ่อน
ครับ
นะครับสถานที่เรียนรู้
ครับ
นะครับแก่นักเรียนนักศึกษานะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่สนใจ
ครับ ครับ
ครับผม
ก็เป็นประโยชน์มากๆครับเป็นทั้ง แหล่งเรียนรู้พักผ่อนนะฮะแล้วก็ทำให้ทุกคนนั้นได้มีกิจกรรมร่วมกันประสานความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย และเชื่อว่าทุกคนนะที่นี้เนี่ยอาจจะต้องมีประสบการณ์บ้างแหละ เคยมาเขาดินบ้างแหละนะฮะ พูดถึงโครงการดีๆแบบนี้ต่อฮะคือแน่นอนครับว่าเรารู้ถึงที่มาที่ไปของมันแล้ว แล้ววัตถุประสงค์จริงๆของการจัดโครงการนี้ขึ้นมา จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับวัตถุประสงค์
นะครับก็เนื่องจากเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีสวนสัตว์ไทยนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ เอ อี ซี
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเราก็ได้มีการจัดงานกันทั้งปีฮะ
ครับผม
นะครับ
เห็นว่ามีการจัดการแบบว่าสวนสัตว์เชิงอนุรักษ์นี่มันเป็นยังไงครับท่าน
นะครับสวนสัตว์นี้นะครับนอกจากที่เรานำสัตว์มาจัดแสดงให้นะครับ พี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษานะครับทุกรุ่นนะครับได้เข้าเที่ยวชมแล้วสวนสัตว์เองก็ยังมีการอนุรักษ์วิจัย
ครับ ครับ ครับ
นะครับสัตว์ป่าเนื่องจากว่าขณะนี้นะครับสัตว์ป่าในประเทศไทยรวมทั้งสัตว์ต่างๆทั่วโลกเนี่ยนะครับเริ่มลดน้อย
อืม
ลดจำนวนลง
เดี๋ยวนี้จะเที่ยวห้างซะส่วนใหญ่แล้ว
นะครับองค์การสวนสัตว์ก็เมื่อนำสัตว์มาจัดแสดงแล้วนะครับองค์การสวนสัตว์ก็มีนักวิชาการมือดีๆ
ครับ
นะครับที่จะช่วยกันอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่กับแผ่นดินไทยหรือว่าโลกนี้นะครับรวมทั้งการขยายพันธุ์สัตว์ให้มีเพิ่มจำนวนมากขึ้นครับ
ครับ ครับ อืมมาถึงกลุ่มเป้าหมายในโครงการครั้งนี้ฮะโครงการเรื่องเล่าจากสวนสัตว์นะฮะ กลุ่มเป้าหมายที่เราเล็งเห็นแล้วคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญหรือกลุ่มเป้าหมายหลักๆนี่คือใครบ้างครับ
นะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับแล้วก็เป็นเป้าหมายตลอดไปก็คือนักเรียนนักศึกษานะครับพี่น้องประชาชนกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ครับ
สวนสัตว์มีชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวเยอะนะครับ
อืม
ก็ได้รับ
ก็
ความสนใจนะครับอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องตลอดมานะครับสวนสัตว์เองนะครับเราก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ จะได้ มาแล้วมาอีก
ครับ
นะครับมาแล้วพบเห็นแต่สิ่งใหม่ๆ
ครับผมก็เรียกว่าทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติเนี่ยทุกรุ่นทุกวัยมาได้หมดเลยแล้วระยะเวลาในการดำเนินโครงการนี้นะครับยาวนานขนาดไหนครับ
ก็นะครับเนื่องในโอกาสที่สวนสัตว์นะครับ ก่อตั้งมา เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะครับสำหรับปีนี้เราก็จัดงานเฉลิมฉลองกันทั้งปีนะครับ สำหรับนะครับคือการจัดงานเนี่ยนะครับนอกจากจัดงานนะครับเป็นอีเวนต์ต่างๆแล้วนะครับทางสวนสัตว์ดุสิตนะครับกำหนดการจัดเที่ยวสวนสัตว์ไทยนะครับในช่วงวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกพฤษภาคมนี้นะครับเป็นการจัดงานแบบย้อนยุครำลึกถึงสวนสัตว์ในอดีตนะครับยังไงก็ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาเที่ยวสวนสัตว์
ครับ ครับ ครับ
นะครับเป็นอย่าลืมยังไงก็ต้องมานะครับในช่วงวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกมาย้อนยุคกันที่สวนสัตว์ดุสิตนะครับสวนสัตว์ต่างๆทั่วประเทศนะครับเราก็จะมีกำหนดการที่จะจัดแต่ละสวนสัตว์ไปซึ่งจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับวันเวลาที่จัดนะครับ
ครับผม นี่ถือว่า ครับ นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญหรือว่ากิจกรรมสำคัญของโครงการนี้หรือเปล่าครับ กิจกรรมที่ว่านี้
ครับผม นะครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับและนอกจากนี้ยังมีงานต่างๆอีกมากมายฮะนะครับขอให้ติดตามจากทางสื่อนะครับเว็บไซต์ของสวนสัตว์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ
ครับผม โอเคครับ แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสำคัญแล้วครับ ในวันนี้ผมขอให้ทุกคนนะครับ นับถอยหลังไปพร้อมกับผมนะครับ แล้วก็ท่านประธานจะทำการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ พร้อมนะครับ นับตามผมนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปรบมือครับ เย้ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับการเปิดตัวเป็นทางการของโครงการเรื่องเล่าจากสวนสัตว์ครับผม พี่ๆสื่อมวลชนสามารถ